สวัสดีค่ะ ออย Being High Vibe จาก BHV Channel นะคะ แนวทางของช่อง BHV Channel ก็จะเป็นการนำเสนอมุมมองของออยต่อการใช้ชีวิตในแง่มุมต่างๆ ภายใต้ธีมหลัก 3 ธีมด้วยกันนะคะ นั่นก็คือข้อ 1 นะคะ Self Awareness นะคะ ข้อ 2 คือ Self Love ค่ะ และข้อ 3 ก็คือ Self Care นะคะ และในวันนี้นะคะออยจะมาแบ่งปันองค์ความรู้ที่ออยได้นำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตทั้ง 3 ธีมเลยนะคะ เป็นองค์ความรู้ที่ยังไม่มีเป็นภาษาไทยนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะดีนะถ้าเอามานำเสนอเป็นภาษาไทยให้คนไทยได้รู้จักก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมานะคะ องค์ความรู้ที่ว่านี้ก็คือ Human Design แล้วก็ Gene Keys นะคะ แต่ก่อนที่ออยจะอธิบายให้เข้าใจภาพรวมของทั้ง Human Design แล้วก็ Gene Keys นะคะ ออยอยากจะฝากข้อความถึงเพื่อนคนหนึ่งนะคะ คนที่ทำให้ออยได้รู้จักกับศาสตร์นี้นะคะ คือศาสตร์ Human Design ย้อนไปเมื่อสักประมาณเกือบๆ2 ปีที่แล้วค่ะ คนนี้ชื่อโซฟีนะคะ เป็นชาวอังกฤษแต่ว่าอาศัยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตบ้านเราเนี่ยมาหลายปีและออยรู้จักโซฟีเนี่ยในกลุ่มเกี่ยวกับ Eco Product พวก Green Business นะคะ ครั้งนั้นเนี่ยออยทำแบบสอบถามคนในกลุ่มเกี่ยวกับ Green Business ตัวหนึ่งที่อยากได้ความคิดเห็นว่าคนในกลุ่มคิดเห็นยังไงอะไรเงี้ย แล้วโซฟีก็เป็นคนหนึ่งที่มาตอบคำถาม แล้วจากนั้นก็เลยได้มีคุยแลกเปลี่ยนกันบ้างนิดหน่อยอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วออยเข้าไปดูในโปรไฟล์เขา เขามีเว็บไซต์ของเขาที่เกี่ยวกับ Human Design ซึ่งตอนนั้นออยก็ไม่รู้เลยว่า Human Design คืออะไร ซึ่งพอไปอ่านศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองเพิ่มเติมค่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยศาสตร์นี้มันน่าสนใจ แล้วมันเชื่อมโยงกับการค้นหาตัวเอง การได้รู้จักตัวเองอย่างแท้จริงอะไรเงี้ย ได้เห็นพลังงานตัวเอง ส่วนหนึ่งงานของโซฟีเนี่ยที่ออยเห็นก็คือเขาเป็น intuitive coaching ด้วย ซึ่งใช้หลักการของ Human Design มาประกอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยHuman Design ดูน่าสนใจ แล้วก็จากนั้นก็ไปศึกษาด้วยตัวเองเพิ่มเติมนะคะว่ามันคืออะไรแล้วมันยังไง แต่ตอนนั้นคือมันเยอะมากหลาย layer รู้สึกว่าสมองบวมอะหรือรับไม่ไหวแล้วก็หาจุดเชื่อมโยงกันไม่ได้นะตอนนั้นนะคะ แต่ว่าออยกลับมาเรียนรู้อีกรอบหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ เมื่อต้นปีจำได้เลยว่าวันที่ 20 มกราคม คือมันเหมือนมีบางอย่างสะกิดให้ออยกลับมาศึกษา Human Design เพิ่มเติมอีกครั้ง แล้วครั้งนี้ออยรู้สึกว่าองค์ความรู้ทุกอย่างมันพร้อมแล้วสำหรับเราที่จะเริ่มเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปะติดปะต่อเชื่อมโยงข้อมูลได้ ย้อนไปเมื่อครั้งแรกที่รู้จัก Human Design ทำไม่ได้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเนื้อหามันเยอะแล้วมันแบบรู้สึกว่ามันซับซ้อนแล้วเราไม่รู้จะหยิบเอาตรงไหนไปใช้แล้วอะไรยังไง คือหาความเชื่อมโยงไม่ได้เลย <laughs> แล้วมันรู้สึกว่าขอพักก่อนหยุดก่อนละกัน ซึ่งตอนนั้นมันอาจจะไม่ใช่ timing ที่ใช่ก็ได้ แล้วพอกลับมาอีกรอบครั้งนี้อย่างที่บอกคนละเรื่องเลยมันกลายเป็นแบบมันทำให้เรา deep deep ลงไปเรื่อยแล้วเราเอ้ยพอเรามาลองใช้แล้วมันมันดีมันได้ผลมันเอ้ยมันรู้สึกว่ามัน work แฮะอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้ออยไปรู้จักกับศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่ชื่อว่า Gene Keys นั่นแหละ ทีเนี้ยพอเอาทั้งสองศาสตร์มารวมกันนะมันเป็นแบบ perfect combination นะคะ เพราะว่า human design เนี่ยจะเหมือนเป็น mechanic เป็นพลังงานแบบเชิงชายก็คือเป็น masculine energy ส่วน Gene Keys เนี่ยจะเป็นภาษาที่ใช้ หรือพลังงานจะเป็นในลักษณะแบบ feminine energy อะแล้วพอรวมทั้งสองศาสตร์เข้าด้วยกันอะมันคือความ balance ลงตัวแล้วสอดประสานกันแบบคือดีอะค่ะ <laughs> คือมันเข้าใจในเชิงลึกมากขึ้นใน layer ในส่วนที่มัน collab กันอยู่แล้วมันสามารถที่จะเชื่อมโยงข้อมูลแล้วอธิบายให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นโดยใช้สองศาสตร์อธิบายร่วมกันนะคะโอเค ฝากข้อความถึงโซฟีแล้วกัน Hi Sophie. Well, I finally started to share the knowledge about human design gene keys in Thai. And first of all, I would like to thank you for your inspiration because I know the human design because of you. And also, sometimes ago, you sent me the direct message on the Facebook about you have a friend who has a background on the astrology and she was interested in human design. It's like something I need to respond. As a manifesting <laughs> generator, my sacral respond, yes, it's a big yes <laughs> for my sacral. And I just get back on my track, preparing some contents for sharing with everyone. But mostly the contents will based on the basic knowledge and also with my contemplation, I will make sure it's interesting enough for sharing with everyone. And I hope everyone will get benefit from the knowledge and can apply in their life. So that's the key. Okay, I have to get back in Thai. Anyways, I hope to see you in Phuket pretty soon. Talk to you later, Sophie. โอเคค่ะ เรากลับมาคุยกันต่อนะคะว่า Human Design คืออะไร แล้วก็ Gene Keys คืออะไรนะคะ เริ่มต้นด้วย Human Design นะคะ อันนี้คือคำอธิบายจากเว็บไซต์ทางการนะคะ เขาอธิบายไว้อย่างนี้นะคะว่า Human Design เนี่ยคือระบบที่รวมเอาศาสตร์ทั้งศาสตร์โบราณ แล้วก็ศาสตร์สมัยใหม่เข้าด้วยกันนะคะ ที่ทำให้เราได้รู้จักตัวตนของเราอย่างลึกซึ้งในการใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะคะ ในแบบที่เราเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่นะคะ มันไม่ใช่ลักษณะของการเป็น belief system ใดๆนะคะ แต่ว่าเป็นเหมือน mechanic ที่ผ่านการทดสอบแล้วว่าได้ผล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องเกิดจากการที่เราได้นำเอาไปทดลองใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็วัดผลด้วยตัวเองนะคะ ซึ่ง mechanic ที่ว่ามาเนี่ยนะคะ มันก็แตกต่างกันไปตาม type ของแต่ละคนนะคะ อย่างอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างของออยเองนะคะ ก็คือออยเนี่ยเป็น type manifesting generator เดี๋ยวออยจะอธิบายต่อไปนะคะว่า human design เนี่ยแบ่ง type เขาเรียกว่า aura type นะคะของคนเราเนี่ยออกเป็นกี่ประเภทแล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ Human Design แบ่ง Aura Type ออกเป็น 5 ประเภทด้วยกันนะคะ และภาพที่เห็นอยู่เนี่ยเรียกว่า Body Graph ค่ะ ซึ่งก็คือ Blueprint ของแต่ละคนนะคะ ที่อธิบายพลังงานเฉพาะตัวของแต่ละคนเลย และสามารถบอกอะไรได้หลายอย่างมากเลยค่ะ ตั้งแต่ Life Path Soul Purpose พลังงานที่เด่น พลังงานที่ควบคุมเราอยู่ การปฏิสัมพันธ์กับผู้คน วิธีการคิด การพูด การแสดงออก การตัดสินใจ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ การ manifestation นะคะ อาหาร การกิน สถานที่อยู่ที่เหมาะสมกับเรา ไปจนถึงเรื่องเซ็กส์เลยค่ะ อันนี้เป็นคร่าวๆแล้วกันนะคะ จริงๆมีหลายแง่มุมที่ Human Design นำไปใช้ประโยชน์ แล้วก็ไป ประยุกต์ใช้ได้ในเชิงธุรกิจก็ได้ ในการสื่อสารแบรนด์ก็ยังได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เราคุยกันในแบบที่เป็น basic ก่อนแล้วกันนะคะ คลิปนี้เนี่ยออยอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพรวมกว้างๆก่อนว่า Human Design แล้วก็ Gene Keys คืออะไรนะคะ แล้วก็มีประโยชน์หรือว่าให้คุณค่ากับชีวิตเราอย่างไงได้บ้างนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากรู้ว่า Body Graph ของตัวเองหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็ลองไป plot chart ได้นะคะ จากเว็บที่ออยขึ้นโชว์ไว้ตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวออยจะแปะลิงก์ไว้ในส่วนข้างล่างนะคะ ในการ plot chart นะคะ ข้อมูลที่ต้องใช้ก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะ เวลาเกิดก็รวมถึงสถานที่เกิดก็คือจังหวัดแล้วก็ประเทศนะคะ ทาดา พอกรอกเสร็จแล้วนะคะ หน้าตา body graph ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปเนาะตามแต่ละ type นะคะ อันนี้เป็นจากเว็บ Joanna Archive นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นจากเว็บ mybodygraph.com นะคะ ทุกคนมี body graph ของตัวเองกันแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง body graph ของเราเองนะคะ ไล่ไปทีละอันเลยนะ อันแรกก็คือ type หรือว่า aura type นะคะ ของออยเป็น manifesting generator นะคะ profile เป็น 5/1 นะคะ definition เป็น split definition inner authority เป็น sacral นะคะ strategy คือ to respond นะคะ not self theme อันนี้ของออยเป็น frustration นะคะ ซึ่งจะเหมือนกันกับ generator นะคะ ก็คือหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจนะคะ incarnation cross ก็คือ left angle cross of individualism นะคะ อันนี้จะเหมือนเป็น soul purpose ของเรา ที่พูดมาทั้งหมดนะคะ ให้โฟกัสอยู่แค่ 3 อย่างนะคะ ก็คือ type inner authority แล้วก็ strategy นะคะ เพราะว่าแก่นจริงๆของ human design เนี่ย คือการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับ inner authority แล้วก็ strategy ของตัวเองค่ะ ทีนี้มาดูรายละเอียดของส่วนที่อยู่ใน body graph จริงๆกันบ้างนะคะว่าอันไหนเรียกอะไรกันบ้างนะคะ ที่ด้านบนสุดขวามือที่เขียนว่า personality นะคะ หรือว่า soul นะคะ ส่วนนี้ได้มาจากการคำนวณวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนเลยค่ะ เป็นพลังงานหรือบุคลิกภาพที่ตัวเรารู้ตัวว่าเราเป็น หรือเรามีแบบนี้ ก็คือ conscious นะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามสีแดงที่เขียนว่า design หรือ body นะคะ ก็คือพลังงานหรือบุคลิกภาพด้านที่เราไม่รู้ว่าเรามี แต่คนอื่นรอบตัวเราเนี่ยรับรู้ถึงพลังงานนี้นะคะ ที่เราเรียกว่า unconscious นะคะ ส่วนนี้ได้มาจากการคำนวณช่วงระยะเวลาก่อนที่เราจะเกิดจริงประมาณ 3 เดือนนะคะ ก็คือ 88 องศาทางโหราศาสตร์นะคะ เป็นช่วงที่ร่างกายเข้าสู่ระยะตัวอ่อนแล้ว แล้วก็โซลหรือว่าจิตวิญญาณเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในร่างกายของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนถัดไปนะคะเป็น center นะคะ ที่จะมีทั้งหมด 9 center ด้วยกัน center ก็คือศูนย์พลังงานในร่างกายเรานะคะ ถ้าเกิดเป็นสีเนี่ยจะเรียกว่า define center นะคะ ก็คือเป็นพลังงานที่มีความชัดเจน แล้วก็สม่ำเสมอเฉพาะตัวนะคะ เป็นตัวตนของเราที่รู้สึกและรับรู้ถึงพลังงานแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวจะเรียกได้ 2 แบบนะคะ แบบแรกก็คือ open center ตัวอย่างในรูปนี้นะคะ เป็น body graph ของออยเนี่ย ออยจะมี open head center นะคะ แล้วก็อีกแบบก็คือเรียกว่า undefined นะคะ ทั้งคู่อธิบายได้เหมือนกันเลย ก็คือเป็น center ที่ไม่ได้มีพลังที่ศูนย์นี้ชัดเจนนะคะ เป็นการที่รับเอา จากภายนอกเข้ามาซะส่วนใหญ่นะคะ ส่วนจุดที่ต่างกันระหว่าง Open Center และ Undefined Center ก็คือถ้าเป็น Open Center เนี่ยจะสีขาวโพลนเลยจะไม่มีเส้นสีดำหรือเส้นสีแดงออกมาจากตัวเลขใน Center นั้นเลยนะคะ แต่ถ้าเป็น undefined เนี่ยก็คือจะมีสีขาวเหมือนกัน แต่ว่ายังพอเห็นว่ามีเส้นสีดำหรือเส้นสีแดงออกจากตัวเลขใน center นั้นอยู่บ้างนะคะ ทีนี้ออยจะสรุปใจความสำคัญของแต่ละ center เรียงตามลำดับจากบนลงล่างตามนี้นะคะ สามเหลี่ยมบนสุดเลยที่เป็น Head Center นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของแนวคิด แรงบันดาลใจแล้วก็แรงกดดันนะคะ ส่วนสามเหลี่ยมถัดมานั่นคือ Ajna Center นะคะ ก็คือเป็นความคิดที่เป็นรูปธรรม แล้วก็การจัดการกับข้อมูลต่างๆที่เข้ามานะคะ ถัดไปนะคะเป็นสี่เหลี่ยม Throat Center ก็คือเรื่องของการสื่อสาร การนำเสนอตัวตนนะคะ ถัดลงมาก็คือเป็นผลึกเพชรนะคะ ที่เรียกว่า G Center หรือว่าเป็น Identity นะคะ เป็นทิศทางในการดำเนินชีวิต เป็นตัวตนของเรา เป็นจุดกำเนิดของพลังดึงดูดที่ทำงานกับ Law of Attraction นะคะ ที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับคำคำนี้เป็นอย่างดีนะคะ ถัดไปนะคะ สามเหลี่ยมเล็กๆนะ เรียกว่า Will หรือว่า Ego Center นะคะ ก็คือความมุ่งมั่น คุณค่า แล้วก็เรื่องของโลกวัตถุต่างๆนะคะ ถัดมานะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ สามเหลี่ยมฝั่งซ้าย ถ้าใช้กระจกส่องนะคะ ก็จะเป็นฝั่งซ้ายนะ เรียกว่า Emotional Solar Plexus นะคะ ตัวย่อคือ ESP นะคะ ก็คือพลังงานด้านอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกนะคะ สามเหลี่ยมฝั่งตรงข้ามนะคะ เรียกว่า Spleen Center นะคะ เป็น Intuition นะคะ สัญชาตญาณ การเอาตัวรอด และระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ ส่วนสี่เหลี่ยมตรงกลางนะคะ ก็คือ Sacral คือพลังงานชีวิตอะค่ะ พลังงานในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ให้ออกมาเป็นรูปธรรมนะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมล่างสุดนะคะ ก็คือ Root Center นะคะ เป็นพลังงานอะดรีนาลีนที่กระตุ้นแล้วก็กดดันให้เราทำสิ่งต่างๆให้ลุล่วงสำเร็จนะคะ ต่อมาเป็น Gates แล้วก็ Lines นะคะ จะมีทั้งหมด 64 gate ด้วยกันนะคะ แต่ละ gate เนี่ยจะเป็นตัวแทนของพลังงานที่แตกต่างกันนะคะ ในร่างกายของเราเนี่ยทุกคนจะมีครบทั้ง 64 gate เลยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกพลังงานที่จะ active นะคะ ในร่างกายแต่ละคนจะมีอยู่ไม่เกิน 26 gate อะค่ะที่จะ active ซึ่งมีผลต่อความเป็นตัวตนของแต่ละคนนะคะ และพลังงานในแต่ละ gate นะคะ ได้รับอิทธิพลมาจากอีจิงนะคะ หรือว่า hexagram ที่ความหมายดั้งเดิมก็คือ Book of Change นะคะ แต่ว่าออยขอนิยามอี้จิงว่าเป็นภาษาแห่งจักรวาลนะคะ เพราะว่าอี้จิงเนี่ยเกิดจากการแตกตัวของพลังงานต้นกำเนิดก็คือหยินและหยางนะคะ แยกออกมาเป็น hexagram ทั้งหมดได้ 64 ตัว และเป็นตัวเลขเดียวกับจำนวนของ DNA ในร่างกายทั้ง 64 โคดอนนะคะ และนี่คือความเชื่อมโยงกันระหว่างร่างกายของคนเรากับ Universe ค่ะ สำหรับออยนะ มันคือความงดงามที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ และแต่ละ gate นะคะ ก็จะประกอบด้วยลาย คือตัวเลขที่อยู่หลังทศนิยมอะค่ะ ทั้งหมดจะมี 6 ลายนะคะ เช่นเดียวกับอีจิงนะคะ แต่อย่าเพิ่งทำหน้างงนะคะ <laughs> เพราะว่าตอนที่ออยรู้จักกับ Human Design แรกๆเนี่ย ออยก็ชะงักตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเยอะมากแล้วยังไงหรอ แล้วทำไมต้องอีจิงคืออะไรยังไง แล้วหยุดไปพักหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็เป็นจังหวะที่ออยได้มีโอกาสได้ไปศึกษา ศาสตร์ Chinese Metaphysics นะคะ ที่แน่นอนว่าจะต้องมีอี้จิงรวมอยู่ในนั้นด้วย ก็เลยเป็นความโชคดีที่เราได้มีพื้นฐานตรงนั้นมานิดนึงนะคะ ก็เลยพอเชื่อมโยงต่อได้ คนอื่นอาจจะไม่เห็นว่ามันจะต้องแบบเชื่อมโยงอะไรยังไงนะ แต่ว่าสำหรับออยนะคือด้วยความที่เราเป็นโปรไฟล์ 5/1 ไง มันก็จะมีความที่แบบเราจะต้องดีแบบเราจะต้องลึกลึกลงไปถึงแก่นให้ได้ แล้วก็เราจะรู้สึกว่าถ้ามันไปต่อไม่ได้เราจะไม่สนุกกับมันแล้วอะเราจะหยุดเลย แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรา connect ได้นะ เราจะ deep deep แล้วก็จะดำดิ่งไป แล้วก็จะต้องไปเจอจนถึงแก่นจนค้นคว้าข้อมูลแล้วแบบรู้สึกว่าข้อมูลเยอะแล้วเรารู้สึกอุ่นใจ <laughs> ไม่รู้ใครเป็นแบบออยหรือเปล่านะ แต่ออยเป็นแบบนั้น เพราะว่าอย่างน้อยเราจะรู้สึกว่าเวลาเราอยากหยิบอะไรออกมาใช้อ่ะ เราจะได้คุ้นว่า เอ้ย อันนี้เรามีประมาณว่าพื้นฐานจะต้องแน่นนะ เป็นประมาณนั้น เพราะว่าเรามีหนึ่งในโปรไฟล์นะคะ ไปต่อกันนะคะ ที่ Hanging Gate นะคะ ดูที่ลูกศรที่ออยชี้ในรูปนะคะ Hanging Gate อาจจะมีสีดำหรือว่าสีแดง หรืออาจจะมีทั้งสองสีเลยก็ได้นะคะ ถ้าเป็นสีดำก็คือมาจากฝั่ง personality เนาะ ก็คือ conscious นะคะ เป็นพลังงานแบบที่เรารู้ว่าเรามีนะคะ แต่ถ้าเป็นสีแดงก็คือเกตที่มีพลังงานจาก desire ก็คือ unconscious นะคะ ที่เราไม่รู้ว่าเรามีนะคะ แต่ถ้ามีทั้งสองสีในเกตเดียวกัน ก็แสดงว่ามีทั้ง conscious แล้วก็ unconscious นะคะ และส่วนสุดท้ายที่อยู่ใน body graph ก็คือสัญลักษณ์ของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์นะคะ เพราะว่า Human Design เนี่ยเกิดจากการรวมกันของหลาย ๆ ศาสตร์นะคะ มีทั้งอี้จิงนะคะ Hindu Chakra System นะคะ The Kabbalah หรือว่า The Tree of Life นะคะ แล้วก็โหราศาสตร์นะคะ ทั้งตะวันออกแล้วก็ตะวันตก และอย่างที่บอกนะคะ Human Design เนี่ยมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ก็อยากให้ค่อย ๆ ตามกันไปนะคะ ไม่ต้องรีบ ทีเนี้ยมาดูส่วนสำคัญที่ออยบอกไปก่อนหน้านี้ ที่ให้โฟกัสแค่ 3 อย่างก่อนก็คือ Type Inner Authority นะคะ แล้วก็ Strategy ของแต่ละคนนะว่าคืออะไรนะคะ ถ้าจำอะไรไม่ได้เลยก็ขอให้อย่างน้อยจำ3อย่างนี้ให้ได้ก็พอนะคะ
พูดถึง authority นะคะ authority เนี่ยเป็นเครื่องมือหลักที่ช่วยในการทำงานกับร่างกายของเราให้ดีขึ้นในการตัดสินใจใดๆก็ตามนะคะ เพราะว่า authority หรือผู้คุมอำนาจในการตัดสินใจที่เหมาะสมกับตัวเราเนี่ยอยู่ในตัวพวกเราทุกคนอยู่แล้วค่ะ ที่เรียกว่า bodyintelligence นะคะ ส่วน strategy เนี่ยก็คือภาวะที่ถูกกำหนดมาเพื่อให้รู้สึกรับรู้ถึงการมีชีวิตในแบบที่เป็นตัวเราเองนะคะ เรียกได้ว่า strategy and authority เนี่ยก็คือวิธีการตัดสินใจสำหรับแต่ละ type ที่เหมาะสมสำหรับตัวเราที่สุดอย่างที่บอกค่ะ เพราะว่าในร่างกายเราอะมี bodyintelligence อยู่แล้ว ในแต่ละส่วนที่เป็น authority ของแต่ละคนแต่ละ type เนาะเขาเรียกว่าเวลาที่เราใช้ mind อะมันคือการที่เราเอาสิ่งต่างๆ มาตีความ แล้วมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมกับเราที่สุดเขาเรียกว่า condition นะเวลาที่เราใช้ความคิดเยอะๆอะใช้สมองคิดตอบคำถามหรือตัดสินใจใดๆก็ตาม เราไม่ฟังร่างกายเราเลย มันอาจจะค้านกันอยู่นะคะ ร่างกายกับสมองความคิดอะเพราะว่าเราถูกฝึกมา โดยให้ใช้ความคิดในการตัดสินใจ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราถูก condition จากสภาพแวดล้อมจากการเลี้ยงดูจากอะไรหลาย ๆ อย่างหล่อหลอมให้เราต้องคิดต้องตัดสินใจ เวลาตัดสินใจอะไรมันไม่ได้กลับมาที่ตัวเองจริง ๆ เพราะว่าเมื่อไรก็ตามนะคะ ที่เราถูกดึงลากไปด้วยความคิดเนี่ยหรือว่าถูกกดดันจากผู้คนหรือว่าสภาพภายนอกใด ๆ ก็ตามเนี่ยให้ดึงตัวเองกลับมาค่ะกลับมาที่บ้านของเราก็คือออร่าตาม type ในแบบของเรา คือ type ที่เราเป็นหรือว่า authority strategy ที่เรามีนะคะ ซึ่ง aura type เนี่ยแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 นะคะ manifester 2 generator 3 manifesting generator นะคะ 4 projector และสุดท้ายก็คือ reflector นะคะ เดี๋ยวออยจะทำสรุปข้อมูลจำเพาะของแต่ละ type ให้นะคะ ตอนนี้มาดู authority ก่อนนะคะ authority เนี่ยจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับ type เสมอไปนะคะ อันดับแรกนะคะ authority แรกเลยนะคะ ก็คือ emotional ใครที่มี authority เป็น emotional นะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าอย่ารีบด่วนตัดสินใจอะไรนะคะ ให้กลับไปนอนหลับสักตื่นหนึ่งก่อนแล้วให้อารมณ์นิ่งๆ เป็นกลางแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ ส่วนกลุ่มที่มี authority เป็น sacral นะคะ ซึ่งก็คือ type generator แล้วก็ manifesting generator หรือเรียกสั้นๆว่า MG ก็ได้นะคะ จะตรงข้ามกับกลุ่ม emotional เลย เพราะว่าการตอบสนองของ sacral เนี่ยจะเกิดขึ้นณปัจจุบัน เขาเรียกว่า gut feeling อะค่ะ เป็นคำตอบที่มีแค่ใช่กับไม่ใช่แค่นั้นนะคะ จะไม่มีตรงกลาง ถ้าเกิดว่ามีความลังเลสงสัยเกิดขึ้นเนี่ยคำตอบก็คือจะเหมือนกับไม่ใช่อะค่ะ การสื่อสารที่ใช้กับ sacral เนี่ยเราจะใช้คำถามที่เป็น yes no question นะคะ แล้วก็สังเกตการตอบสนอง โดยมากมักจะออกเป็นเสียงค่ะ หรือว่าจะเป็นพลังงานที่บอกว่าอันเนี้ยใช่ อันเนี้ยไม่ใช่ อาจจะเป็นอะไรประมาณนั้น เพราะว่าอย่างตัวออยเองเนี่ยก็เป็นกลุ่ม manifesting generator ก็มี sacral เป็น authority เหมือนกัน แต่ออยอ่ะจะไม่ได้ยินเป็นเสียงนะคะ ยกเว้นเวลาหิว <laughs> แต่จะรู้สึกได้ว่ามีพลังงานบางอย่างที่มันขับเคลื่อนอยู่ข้างในเวลาที่เราต้องตอบคำถาม yes no question นะคะ ออยก็จะมีวิธีฝึกนะสำหรับใครที่เป็น generator หรือว่าเป็น manifesting generator ค่ะ ที่อาจจะยังไม่ชินกับการที่ต้องมาฟังการตอบสนองจาก sacral ของตัวเอง หรือว่าจาก gut feeling หรือท้องของตัวเองอะค่ะ ก็ถ้าลองไปฝึกอาจจะช่วยให้สื่อสารกับ gut feeling ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ว่าเดี๋ยวอาจจะมาอัปเดตในคลิปต่อๆไปให้แล้วกันนะคะสำหรับ generator แล้วก็ manifesting generator เอาไว้ฝึกกันนะคะสำหรับ spleen authority นะคะที่มีเฉพาะใน type manifester แล้วก็ projector เท่านั้นนะคะ เป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดณขณะเวลานี้เดี๋ยวนี้นะคะ และเป็นการส่งสัญญาณแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากในการที่จะเข้าถึง แล้วก็ spleen เนี่ยจะเป็นเหมือนเซนเซอร์ที่บอกว่าอันนี้ไม่ควร แล้วจะเป็นการ say no กับอะไรก็ตามที่อันตรายต่อร่างกาย เพราะว่าสัมพันธ์กับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ ต่อมานะคะเป็น ego authority นะคะ ที่มีเฉพาะใน manifester แล้วก็ projector เหมือนกันค่ะ เป็นประเภทของ authority ที่หายากที่สุดนะคะ will แล้วก็ ego center เป็นศูนย์บัญชาการ การแสดงออกจะต้องเป็นลักษณะที่เป็นธรรมชาตินะคะ ที่ไม่ตั้งใจจนเกินไปอะค่ะ น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นประสบการณ์ที่ใช่สำหรับ ego authority มากกว่า เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งทางความคิดใดๆนะคะ ถัดมาเป็น G Authority นะคะ ที่มีเฉพาะใน Projector ค่ะ เรียกว่า G Projector นะคะ ใครที่มี Authority นี้นะคะ ลองสังเกตตัวเองดูนะ ถ้าเมื่อไรก็ตามที่พูดหรือนำเสนออะไรออกมาแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ลื่นไหล มันดูแบบคลุมเครือไม่ชัดเจน นั่นเป็นสัญญาณว่ากำลังมีความคิดบางอย่างเข้ามาแทรกแซงนะคะ หรืออาจจะไม่ได้รับคำเชิญ เพราะว่า Projector เนี่ยเป็น type ที่ต้องได้รับการเชิญ เพื่อนำเสนอตัวตนหรือความสามารถของตัวเองนะคะ เป็น type คมในฝักค่ะ คือ type นี้เนี่ยเรียกได้ว่าการได้รับคำเชิญเนี่ยคือจิ๊กซอว์สำคัญที่ช่วยเติมเต็มชีวิตของพวกเขานะคะ แต่การที่จะได้รับการรับเชิญเนี่ยนะคะ พวกเขาจะต้องมีความเชี่ยวชาญเฉพาะตัว จนทำให้มีคนเชิญเขาออกไปแสดงความสามารถนั้นๆของเขาเองอะค่ะ ทีนี้มาถึงลำดับรองสุดท้ายนะคะ ก็คือ mental authority นะคะ ที่มีเฉพาะใน projector อีกแล้วค่ะ เป็น type ที่มีหลากหลาย authority มากๆเลย แล้วกลุ่มนี้เนี่ยสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่สำคัญต่อการตัดสินใจของพวกเขามากๆค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วกลุ่มนี้คือไม่มี inner authority เป็นของตัวเองเลยนะคะ เพราะตั้งแต่ throat center ลงไปจนถึง root center ค่ะ undefined ทั้งหมดเลย ก็คือเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้ในการตัดสินใจเนี่ยอาจจะต้องอาศัยการที่มีคนคอยรับฟัง แล้วก็คนคนนั้นเนี่ยคนที่ฟังเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ฟังโดยไม่มีอคตินะคะแล้วก็ไม่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของพวกเขาด้วยนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้คนรอบข้างแล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาสำคัญมากๆเลยค่ะและ authority สุดท้ายนะคะก็คือ Lunar Authority ค่ะที่มีเฉพาะใน Reflector เท่านั้นนะคะ การตัดสินใจของ Reflector เนี่ยจะต้องรอให้ครบรอบเดือนนะคะ หรือว่า 28-29 วันนะคะ อาศัยความเข้าใจเรื่องของพลังงานของดวงดาวที่มีอิทธิพลต่อชีวิตนะคะ เข้าใจใน pattern ที่เกิดขึ้นในแต่ละรอบเดือนหรือทุกๆ 28-29 วัน ฉะนั้นเนี่ยการตระหนักรู้ถึงสภาวะแวดล้อม จึงเป็นกุญแจสำคัญสำหรับ Reflector นะคะ บางทีการที่เข้าใจรูปแบบการตัดสินใจที่ใช่เนี่ยก็อาจจะต้องฝึกฝนเรียนรู้หลายรอบนะคะ ซึ่งเป็นการเรียนรู้เฉพาะตนนะคะ เพราะว่า type นี้เนี่ยเป็น rare item จริงๆค่ะ แล้วพูดมาถึงตรงนี้นะคะ ออยเพิ่งนึกได้ว่ายังไม่ได้บอกเลยว่าองค์ความรู้ Human Design เนี่ยได้มาจากไหน แล้วก็ใครเป็นคนค้นพบนะคะ โอเค Human Design นะคะ เกิดจากเสียงหรือ voice นะคะ ที่ผ่านมายังผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่เขาชื่อว่าอลันโรเบิร์ตคราโกเวอร์นะคะ ตอนที่เขาได้องค์ความรู้นี้มาเนี่ยเขาอยู่ที่เมืองอีบิซาประเทศสเปนนะคะ แล้วเสียงที่เขาได้ยินเนี่ยอยู่กับเขาเนี่ยนานถึง 8 วัน 8 คืนด้วยกันนะคะ ระหว่างวันที่ 3 ถึง 11 ปีคริสตศักราช 1987 ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะเขาก็ได้เปลี่ยนชื่อจากโรเบิร์ตเนี่ยค่ะเป็นราอูรูฮูเป็นชื่อที่เขาได้ยินผ่านจากเสียงในช่วงระยะเวลา 8 วันนั้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเขาก็อุทิศตนถ่ายทอดองค์ความรู้ Human Design เป็นระยะเวลาร่วม 25 ปีทั่วโลกเลยค่ะ หลักๆก็จะเป็นที่อเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลงในวันที่ 12 มีนาคม 2011 ค่ะโอเคค่ะ เรามาต่อกันที่ Gene Keys นะคะว่า Gene Keys คืออะไร Gene Keys นะคะก็คล้ายๆกับ Human Design ค่ะในแง่การนำไปใช้งานนะคะ คือเป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราได้ค้นพบศักยภาพที่แท้จริงในตัวเรานะคะ ในการเดินทางเพื่อค้นพบตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ได้รู้ว่าอะไรที่เป็น higher purpose ของเรานะคะ ทุกคนมีสิ่งนี้ค่ะ แค่อาจจะยังไม่รู้แล้วก็อาจจะยังไม่เจอนะคะ แต่บางคนนะคะก็จะมีคำถามว่าแล้วจะรู้ไปทำไมหรอใช่ไหมคะ อาจจะมีบางคนที่มีคำถามตรงนี้อยู่ออยเชื่ออย่างหนึ่งนะคะว่าถ้าคุณได้กลับมาทำความรู้จักกับตัวเองจริงๆเนี่ยคุณจะเริ่มตระหนักรู้ได้เองค่ะว่าทำไมคุณถึงต้องรู้ว่า higher purpose ของคุณคืออะไรโอเค Gene Keys นะคะมีระบบโครงสร้างเฉพาะตัวของตัวเองเหมือนกันนะคะ ความหมายก็คือมีชาร์ตของตัวเองเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหน้าตาจะแตกต่างจาก Human Design โดยสิ้นเชิงนะคะ จะไม่เหมือนกันเลย แต่ว่าใช้ข้อมูลแบบเดียวกันเลย ก็คือใช้วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด แล้วก็สถานที่เกิดเหมือนกันนะคะ มีการอ้างอิงอี้จิงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำงานกับพลังงานในร่างกายลึกซึ้งถึงระดับ DNA เช่นเดียวกันค่ะ ผู้ก่อตั้งและผู้ค้นพบ Gene Keys นะคะ ก็คือคุณริชาร์ดรัตนะคะ เป็นชาวไอร์แลนด์นะคะ หน้าตาเขาดูเป็นนักบุญมากๆเลยเนาะเห็นด้วยไหมคะ แล้วยิ่งได้ฟังน้ำเสียงเขาและการเรียงร้อยถ้อยคำของเขานะโอ้โหผู้ชายคนนี้นี่คือนอกจากจะเป็นนักบุญแล้วนะคะ ยังเป็นนักปราชญ์อีกด้วยค่ะ เพราะภาษาที่เขาใช้ลึกซึ้งมากๆค่ะ ลึกซึ้งโอ้ออยรู้สึกประทับใจมากๆ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยออยเป็นคนที่ชอบเรื่องความงาม เรื่องสุนทรียศาสตร์ทางภาษาอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วตอนที่ออยได้รู้จักกับศาสตร์ Gene Keys ครั้งแรกนะคะ บอกได้เลยว่าตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะว่าออยเป็นคนหนึ่งที่ทำงานกับโลกภายในกับ shadow work ของตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แล้วเคยได้รับการบำบัดด้านพลังงานมาบ้างนะคะ แล้วก็ได้รับการ coaching มาบ้าง เรารู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเขาเรียกว่าอะไรอะมันยังไม่ไปแตะถึงต้นกำเนิดของมันจริง ๆ ว่าshadow work เราคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ย แต่ว่าวิธีการของแต่ละท่านที่ออยเคยได้รับการบำบัดมาดีมากๆนะคะ แต่มันอาจจะไม่ค่อยได้ผลกับออยสักเท่าไหร่ไง ออยอาจจะเป็นประเภทที่ต้องฮีลตัวเองอะค่ะ <laughs> จนตอนเนี้ยออยได้รับรู้แล้วว่า Gene Keys แล้วก็ Human Design เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยออยทำงานกับโลกภายในตัวเองได้เยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ practical อะแล้วมันเป็นทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็สัมพันธ์กับด้านจิตวิญญาณ ซึ่งมันใช่สำหรับตัวออยนะคะ
ออยก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมทีม mlmhub หรือว่า Multi Language Member Hub ของ Gene Keys นะคะ เพื่อที่จะเป็นตัวแทนในการแปลและก็เผยแพร่องค์ความรู้ Gene Keys เป็นภาษาไทย แต่งานนี้คงจะทำคนเดียวไม่ได้นะคะ ออยก็เลยต้องการเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะคะ มาช่วยกันขับเคลื่อนให้เกิดสังคมการเรียนรู้ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ตรงนี้กัน ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อออยมาได้นะคะ ออยเปิดรับทุกความคิดเห็นแล้วก็ทุกการสนับสนุนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะออยมีสร้างกลุ่มใน Facebook นะคะ ชื่อว่า Human Design and Gene Keys Thailand นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าร่วมได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้มาดูหน้าตาของ Gene Key Chart กันนะคะ หรือที่เรียกว่า Hologenetic Profile นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นวงกลมเล็กๆหลายๆวงนะคะ แล้วก็มีเส้นลากผ่านแบบนี้นะคะ วงกลมแต่ละวงจะเรียกว่า sphere นะคะ ซึ่งแต่ละ sphere เนี่ยจะมีชื่อเรียกแตกต่างกัน แล้วเส้นที่ลากเชื่อมต่อแต่ละ sphere เนี่ยก็เรียกว่า pathway นะคะ ในแต่ละ pathway ก็จะมีความหมายเช่นเดียวกันค่ะ ในการอธิบาย Hologenetic Profile นะคะ ถ้าใช้ body graph ของ Human Design มาประกอบด้วยเนี่ยก็จะช่วยเสริมกันได้ดีค่ะ แต่ว่าอธิบายแยกกันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งตัวเลขที่อยู่ในแต่ละ sphere นะคะ เรียกว่า Gene Key Number นะคะ จะสังเกตว่ามีจุดทศนิยมเหมือนกับใน Human Design เลยใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าใช้หลักการของอี้จิงมาประกอบด้วยค่ะ ซึ่งตัวเลขด้านหลังจุดทศนิยมเนี่ยก็เรียกว่า line 1ถึง6เช่นเดียวกันนะคะ แต่ละตัวเลขก็มีความหมายแตกต่างกันออกไปอีกนะคะ ตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็น Hologenetic Profile ของออยเองนะคะ sphere นี้นะคะ เรียกว่า Life's Work ของออยเป็น Gene Key 39.5 นะคะ ซึ่ง Gene Key 39 เนี่ยบ่งบอกว่า Life's Work ของออยคืออะไร หรือ what นะคะ ส่วน line คือตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยม ก็บ่งบอกว่าวิธีการทำยังไง หรือ how นั่นเองค่ะ ซึ่งในโปรไฟล์นี้นะคะ จะแยกออกเป็น 3 sequence หลักๆ ด้วยกันนะคะ ดูตามสีนะคะออยขอใช้คำทับศัพท์ไปก่อนนะคะ จนกว่าจะหาคำภาษาไทยที่เหมาะสมมาใช้แทนนะคะ อันแรกนะคะเป็นสีเขียวจะเรียกว่า activation sequence นะคะ หรือว่า genius นะคะ สีแดงเรียกว่า Venus sequence นะคะ หรือ love นะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นส่วนที่เราจะทำงานกับ shadow work ตรงนี้เป็นหลัก เพราะว่าเป็นส่วนที่เชื่อมโยงกับพลังงานทั้ง feminine energy แล้วก็ masculine energy เป็นพลังงานที่แต่ละคนเก็บสะสมมาตั้งแต่ช่วงเกิดช่วง 7 ขวบแรกนะคะ แล้วก็สะสมเรื่องราวต่างๆ เรื่อยมา จนเป็นตัวเราในทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนสีน้ำเงินนะคะ เรียกว่า pearl sequence นะคะ หรือว่า prosperity นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอเห็นภาพรวมของทั้ง Human Design แล้วก็ Gene Keys กันแล้วใช่ไหมคะ ว่ามันคืออะไร แล้วเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ แต่ออยว่าอาจจะมีคนที่ยังงงๆอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ เดี๋ยวออยจะมีอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันค่ะ แล้วตอนนี้ออยก็ต้องลาไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ